ราชาโจรสลัดเคยกล่าวไว้ว่า สมบัติของฉันเหรออยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลยฉันทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว และยังมีคำพูดของชายผู้ที่ถูกเรียกว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดอีกด้วยวันพีชนะมันมีอยู่จริง ด้วยเหตุนี้ จึงทำผมพูดที่เป็นศิษย์ของ หนึ่งในสี่จักรพรรดิอย่างแชงคูดผมแดง จึงได้ทำการมาจุติยังโลกใบนี้ ด้วยร่างอวตารแห่งเบคอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blox Fruits ห้าสิบเร็วต่อการเปลี่ยนดาบหนึ่งครั้ง เออเออนั่นแหละ คนอื่นเขาทำอะไรไม่รู้ ไอ สุ่มผลปีศาจทุกๆห้าสิบเลเวลนี่ผมแบบ เปลี่ยนดาบทุกๆห้าสิบเลเวลไง จะเป็นยังไง ไปดูครับผม เกมมาผมก็ได้พบว่าผมนั้นมีเผ่าเงือกติดตัวมาอยู่แล้ว ตัวผมนั้นไม่ค่อยชอบปลาสักเท่าไหร่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย ผมทำการเดินหาตังก่อนเพื่อซื้อดาบเล่มแรกของชีวิต เนื่องด้วยผมเป็นศิษย์ของแชงคูดผมไม่มีดาบไม่ได้ ผมฟาร์มเงินไปเรื่อยก่อน ผมได้วิ่งทำการเก็บกล่องไปเรื่อยๆนะครับ ผมวิ่งวนรอบเกาะเพื่อที่หากล่อง เพื่อหาตังค์นั้นเอาไปซื้อดาบซะ ว่าถ้าเกิดไม่มีดาบแล้วก็ใช้ประสิทธิ์แชงคูดได้ยังไงกัน ผมทำการวิ่งหาไปเรื่อยแต่ก็หาไม่เจอไอ้เกาะไอ้เกาะนี่มันมีกล่องมั้งหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ต้องถามว่าผมหาไม่เจอไม่ได้กลับมาโลกหนึ่งนานมากๆแล้วนะผม ส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ที่โลกสองกับโลกสามนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะหาที่เกาะอื่นแทนแล้วกัน ผมทำการว่ายน้ำไปผมเผ่ามนุษย์เงือก บอกเลยว่ายน้ำไวเองแน่นอน ไปกันเลยผมได้ว่ายน้ำเกาะกลาง หลังจากที่ผมหาของเสร็จปุ๊บผมก็ได้กลับมาที่เดิม จากการวาร์ปกลับมา เพื่อจะซื้อดาบเล่มแรกของผม และดาบเล่มแรกของผมแน่นอนอยู่แล้ว ผมต้องซื้อดาบตามราชาโจรสลัด อย่างดาบคัตลาส ดาบที่ดีสุดในเกมตอนนี้แล้ว เป็นดาบทหารเรือแต่ก็ ดาบคัตลาสแล้วกันเรียบร้อย เดี๋ยวผมได้ดาบคัตลาสมาก็ได้หันกลับไปที่ฟาร์มแต่รู้สึกว่าคนมันเยอะซะเหลือเกิน อืม ผมว่าผมเปลี่ยนฝั่งไปเล่นฝั่งมารีนดีกว่า ผมต้องการเปลี่ยนฝั่งเล่นฝั่งมารีนแล้วก็รับ quest ฝั่งมารีนแทนดีกว่า ก่อนที่ผมจะเริ่มฟาร์มอยู่ผมก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาถามผมว่า ให้เขาช่วยฟาร์มหรือไม่ ผมบอกว่าไม่เป็นไรผมจะฟาร์มเอง เขายังถามมาอีกครั้งว่าเออเอาผลไหมผมรีบบอกว่าเออได้ก็ดีนะครับ จากนั้นน่ะเขาจึงบอกผมตามเขาไป สองหนุ่มสองมุมที่ได้ทำการเอ่อ ร่องเรือกันไปเพื่อที่ไปตามหาการสุ่มผล แต่รู้สึกว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันจะขับเรือไม่เป็นซะเหลือเกินหรือเขาผู้เล่นใหม่ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาพาผมวนอยู่กลางทะเลเป็นประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้ บอกเลยว่านานชิบหายเลย และเมื่อเรามาถึงเกาะ ผมจะทำการเอ่อขึ้นไปเพื่อทำการสุ่มผลปีศาจรอเขาสุ่มผลให้นะ รอสักพักพ่อหนุ่มคนนี้ก็หยิบของลับขึ้นมา แล้วโยนมาให้กับผม เอ๊ะนี่เป็นผลอะไรกันเนี่ย ผลบอมหรือเปล่าผลบอมผลบอมนี่นะ แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นก็ตัวแตกพ่อหนุ่มคนที่ซื้อของผมผมนี่งงมากเขาทำอะไร อืมผมยืนรอสักพักเขาไม่สุ่มผมผมสักที ผมยืนการทิ้งผลปีศาจผลบอมโง่นี่ไปซะเออทิ้งไปไม่เอา จากนั้นผมการกลับไปฟาร์มดีกว่าเสียเวลาชิบหายเลยไม่น่าตามแม่งมาเลย แล้วผมการกลับไปที่เดิม แล้วกลับมาฟาร์มต่อ ผมทำการไม่ใช่ผมเนี่ยทำการเอ่อฟาร์มเสร็จเรียบร้อยผมทำการเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะลิง เอ่อตบพวกลิงสมัยนะ รู้จะ ลิงสมัยไม่ก็ลิงลพบุรีนะ รู้จะโดนจับหรือเปล่า เนี่ยผมขึ้นมาบนเกาะได้แล้วผมจึงทำการมุ่งหน้าไปยังที่รับ quest ทันที อย่างไม่รีรอและรอรี เรียกผมรับ quest เสร็จแล้วผมก็ทำการกระทืบพวกลิงซะ พวกลิงหน้าโง่ นี่ไง กระทืบไปกระทืบมารู้สึกว่าผมเวลเนี่ยจะถึงการตีบอสแล้วผมจะทำการไปตีบอสเลยดีกว่า ผมจึงผมมาถึงที่บอสผมจึงไม่รีรอและรอรีเปิดด้วยวิชาดาบแชงคูดไปหนึ่งที ต่อด้วยวิชามัดยงชุนเข้าไปหนึ่งดอกกันว่านี้ อืมวิชาดาบ ผมลองจีวิชาดาบของแชงคูดซ้อนมันมาเฮ้ยอีกหนึ่งมัดเอ๊ะอ้าวอ้าว ดูวิชาดาบแข็งแกร่งกันไปผมตายห่าไปเลยทีเดียว เออมันมันฆ่ากูดีกว่า เกิดใหม่เลยทีเดียว มันเลยฆ่ามัน เดี๋ยวนี้ตายผมปิดฉากด้วยวิชาดาบทันทีอือหือ นี่เป็นบอสตัวแรกที่ผมฆ่ามันได้นะผม หลังจากนั้นผมก็ทำการกลับมารับ quest อีกครั้งหนึ่ง แต่ผมก็ดัน ไปเจอพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่โดดขึ้นมาเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เออกินซับคำนี่คือผลเอ่อผลแยกส่วน นายกินปุ๊บนายจะแยกคำของนายมาได้ เดี๋ยวเข้า เออโอเคครับผมโอเคครับได้เลย ผมได้ทำการกินอย่างไม่รีรอและรอรี เรียบร้อยเสร็จกูโอเค หลังจากผมได้ทำการกินแล้วจึงทำการไปฟาร์มต่ออีกครั้งหนึ่ง มาหลังจากผมฟาร์มเสร็จแล้วผมได้ทำการไปตบบอสผมคิดว่าบอสน่าจะเกิดแล้วล่ะ รับ quest มาเลย เมื่อผมมาถึงผมไม่ได้รอและรอรีจากวันนี้เปิดเข้าไปด้วยวิชาดาบของแชงคูที่สอนผมมา อย่างวันนี้ต่อด้วยวิชาผลปีศาจที่ผมได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ อาจารย์บากี้ ต่อด้วยวิชาดาบอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง วิชาผลจนกระทั่งจนกระทั่งไอ้ลิงสมัยหรือว่าลิงลพบุรี ตัวที่มันเป็นหัวหน้าลิงอะนะไอ้นี่เป็นจ่าฝูงแน่นอนเลยตายห่าไป ผมจริงที่รู้ว่าพี่โอคมเนี่ยสามารถไปเกาะอื่นได้แล้ว ผมจึงทำการมุ่งหน้าไปยังเกาะบากี้ทันที เมื่อผมมาถึงผมไม่รีรอแล้วรอรีรับ quest เดี๋ยวรู้สึกว่าพี่องผมเนี่ยจะทำให้โจรสลัดพวกนี้มาตีผมได้อยู่ ผมจึงทำการฟาร์มอย่างยากลำบากอยู่สักครู่หนึ่ง ก่อนที่เวลผมก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการรับ quest อีกครั้ง จนกระทั่งเวลผมเนี่ยสามารถที่จะตีกับพวกด้านหลังได้ผมจึงทำการรับ quest พวกด้านหลังมาตี ฮะ ไม่ต้องถามว่าทำไมดาบมาผมเผลอไปซื้อจิบหายไม่เป็นไร หลังจากผมเวลพอที่จะฆ่าบากี้แล้วผมจึงทำ quest ฆ่าบากี้ไป เพื่อผมจะฆ่าบากี้ โจว่าใครคือผู้พลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดอ่ะอ่ะอ่ะเอาผมตายไม่เป็นไร แต่ผมจะฆ่ามันอีกครั้งหนึ่งกับมีผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดช่วยผมฆ่ามันเรียบร้อยแล้วกลับมารับ quest อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ผมเนี่ยจะทำการเวลหกสิบภายใน part นี้แต่ผมเวลหกสิบแล้ว <coughs> อ่ะเป็นยังไงครับผมชอบกันไหมเอ่ยคลิปนี้ครับผม ก็ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กด กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผม แล้วก็ <coughs> สำหรับการ stream อาร์ วี อาจจะต้อง วันไหนแบบอากาศดีๆอาจจะมา stream ครับผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะอืม ถ้าเกิดใครชอบคลิป Blox Fruits นะผมก็ฝาก ตามกันด้วยนะผมซีรีส์นี้ถ้าเกิดยอดวิวดีก็อาจจะทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผม